สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำกล้วยทอดหรือกล้วยแขกนะคะ ส่วนผสมของเรานะคะก็จะมีมะพร้าว มะพร้าวขูดนะคะ แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว แป้งอเนกประสงค์ น้ำตาลทราย งาขาว เกลือ ถั่วลิสง ในส่วนของถั่วลิสงเนี่ยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำปูนใสแช่เย็นนะคะ ต้องแช่เย็นจัดนะคะ เพื่อทำขนมตัวกล้วยของเราจะได้กรอบและก็ไม่อมน้ำมันนะคะ เรามาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ นำแป้งทั้งสามชนิดนะคะ ใส่ลงไปในชามผสมของเรานะคะใส่เกลือค่ะ เกลือทยอยใส่นะคะ ชิมดูก่อน บางคนอาจจะไม่ชอบเค็มขนาดนี้ก็ได้เนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ เคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ใส่มะพร้าวค่ะนวดขยำให้เข้ากันนะคะ จนเป็นน้ำออกมานะคะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆขยำไปเนี่ยค่ะ นวดขยำจนแป้งเป็นแบบนี้นะคะ มันจะเป็นก้อนๆ เนื่องจากว่ากะทิในมะพร้าวมันจะเริ่มออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะก็ใส่น้ำปูนนะคะ ค่อยๆใส่นะคะ แล้วก็คลายขยำคลายแป้งออก ค่อยๆเติมคลายแป้งไปนะคะ ดูว่า แป้งข้นใสประมาณไหนนะคะ เพราะว่า ถ้ามันใสไป มันจะชุบไม่ติด ทีนี้ปริมาณของน้ำมันขึ้นอยู่กับว่าจำนวนของกะทิที่มันออกมาจากมะพร้าวอ่ะ มันเยอะน้อยแค่ไหน บางทีเราบีบไปแล้วมันมีน้ำเยอะ ก็ให้ใส่น้ำปูนใสน้อยลงนะคะ ในส่วนของน้ำปูนใสถ้าใครไม่มี ใช้โซดาแช่เย็นก็ได้นะคะ ก็ช่วยให้กรอบได้เหมือนกัน เนี่ยค่ะ หลังจากที่เราใส่ แป้งไปได้ที่แล้วนะคะ ตามที่เราต้องการแล้วความข้นใส เดี๋ยวเราต้องไปดูตอน ชุบกับกล้วยอีกทีหนึ่งนะคะ ว่า มันจะติดดีไหมนะคะ อันนี้ก็คือ เติมงาลงไปค่ะ งาเราก็ใส่ตามที่เราชอบได้เลยนะคะ หรือไม่ใส่ก็ได้ อันนี้ใส่ถั่ว เพราะส่วนตัวชอบ จะมีถั่วทอดติดไปกับ กล้วยด้วยอะค่ะ นี่นะคะ คนผสมกันไว้ แล้วก็พักแป้งไว้หนึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปทอดกันนะคะ หลังจากที่เราพักแป้งไว้ครบเวลาแล้วนะคะ ก็เตรียมตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมัน แล้วก็เปิดไฟไว้รอให้น้ำมันร้อนจัดนะคะ พอน้ำมันร้อนจัดก็มาหั่นกล้วยไว้นะคะ กล้วยที่เลือกใช้นะคะ ก็ควรจะเป็นถ้าชอบกรอบแข็งก็ห่ามหน่อยนะคะ แต่ถ้าคนชอบกินหวานๆก็คือให้เลือกสุกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่น้ำมันร้อนแล้วเรามาหั่นกล้วยกันนะคะ การเตรียมกล้วยนะคะ กล้วยถ้าลูกใหญ่ประมาณนี้นะคะ ก็เราจะหั่นเป็นสี่ชิ้นนะคะ ปอกเปลือกกล้วยนะคะ แล้วก็ฝานแบบนี้นะคะ ค่ะ ใส่ลงไป นี่นะคะ ฝาน อย่าให้หนามาก นี่ค่ะ อย่างนี้ได้สี่ชิ้น กล้วยที่สีเป็นกระดังงาขนาดนี้นะคะ กำลังอร่อยหวานแล้วก็กรอบ ถ้ากล้วยสุกเกินไปเวลาทอดมันจะอมน้ำมัน ต้องให้สุกกำลังดี ค่ะ เดี๋ยวเราไปลงกระทะทอดกันค่ะ นะคะ น้ำมันจะต้องร้อนขนาดนี้นะคะ แล้วก็กล้วยที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ลองไปชุบเนี่ย ถ้าแป้ง แป้งที่เราเคลือบไว้ติดขนาดนี้นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ นี่นะคะ ก็หยิบชิ้นกล้วยใส่ลงไปนี่ค่ะ ใครชอบจะใส่ถั่วแยกลงไปก็ได้นะคะ ถั่วเป็นถั่วทอดเนี่ยค่ะ แล้วก็รอให้สุกนะคะ คอยคอยกลับไว้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้ไม้เขี่ย ไฟต้องระวังไฟให้ดีนะคะ อย่าให้แรงเกินไปนะคะ เนี่ยนะคะ คอยเขี่ยให้ทั่วนะคะ รอให้สุกเหลือง ค่อยเอาขึ้นค่ะ เนี่ยนะคะ ค่อยๆเขี่ยคนไปนะคะ ให้กล้วยสุกทั่วนะคะ แล้วก็จะไม่อมน้ำมันด้วยค่ะ รอให้สีเข้มอีกนิดนึง ถ้าอันไหนสีสวยแล้วเอาขึ้นเลยก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเอาขึ้นพร้อมกันนะคะ มันขึ้นอยู่กับชิ้นหนาบาง อันนี้นะคะเราจะตักขึ้นเลยทีเดียวนี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็รอพักไว้ให้เย็น หรือทานตอนอุ่นๆก็ได้นะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของป้าน้ำนะคะ